Do that one dance, baby. That that one dance.
สวัสดีค่ะ ก็พบกับช่อง my dewey แล้วนะคะ คลิปในวันนี้นะคะเรานะคะก็จะพาทุกๆคนนะคะ มาดูเอออินเอ้ยไม่ใช่จะเป็นทวิตเตอร์ของคุณดังณัฐชัยนะคะนี่นะคะก็ อันนี้ก็คือคุณดังณัฐชัยนะคะโอเคค่ะ วันนี้เนี่ยเรานะคะก็จะมาดูทวิตเตอร์ของคุณดังว่าเขาโพสอะไรกันบ้างนะคะเริ่มเลยหนึ่งปีผ่านไปเร็วมากๆ love love ทุกคนนะ ขอบคุณค่ะแล้วก็กดใจให้แล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาดูแล้วแต่ดาวนะครับคิดถึงมากๆเลย อยากเจอทุกคนแล้วครับ แล้วแต่ดาวทิพย์อ่ะ กด เดี๋ยวรอก่อนนะ ตั้งแต่ อี พี แรกเลยเหรอว่าแต่ทุกคนดูกันถึงไหนแล้วอ่ะฮ่าฮ่าแล้วแต่ดาวทิพย์โอ้ยคือแบบอันนี้คือแบบอันนี้คือความฝันนะคะ คือแบบเป็นความฝันนะ แต่ความแบบเป็นความฝันในการละเมอแบบที่แบบ in love มากนะคะ ได้อยู่นะ The The scene this star everything อ่านไม่ออกนะคะ คืออ่านออกมาคำนั้นแล้วแต่ดาวทิพย์นะคะแฮชแท็กอ่ะกดใจให้นะคะ กดใจให้นะคะโอเคสวัสดีครับผมดาวเหนือครับแล้วแต่ดาวทิพย์ก็กดใจให้นะคะคนแล้วก็ทำการเล่นเล่นไปเลยนะทุกคนอันนี้ก็ต้องดูนะทุกคน เราจะเอาแบบอะไรที่เป็นแล้วแต่ดาวให้ทุกคนดูนะคะอันอันอันนี้ไม่เกี่ยวนะทุกคนเราก็ต้องเลื่อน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 นะทุกคนอันนี้คือน้องฮารุโตะนะคะแล้วก็ไม่เกี่ยวนะทุกคนเราก็ทำการเลื่อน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 อันนี้พี่ดังไปเชียงใหม่อ่ะนี่นู่นนี่นั่นนะคะไหนอะเราต้องทำการเลื่อนนะคะนี่รอก่อนนะคะรอก่อนเพราะว่าแบบมันอาจจะนิดนึงเพราะว่าแบบเน็ตเออมากนะคะทุกคนเลื่อนไปเลยนะคะทุกคนเราต้องเลื่อนไปเยอะๆเลยนะคะแบบเลื่อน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 ไปเลยนะคะแบบอาจารย์นะนิดนึงนะโอเคประมาณนี้นะเดี๋ยวทุกคนอันนี้คือถุงเท้าอะโวคาโดอุ้ยถุงเท้าอะโวคาโดของคุณดังณัฐชัย อ่ะเดี๋ยวค่ะทุกคน อันนี้นะคะก็เป็นแบบร้านแบบที่แบบพี่ดังนะคะ กับพี่จุงเนี่ย เขาไปเล่นซีรีส์แล้วเขาแบบเป็นรูปเนี้ยทุกคนคือแบบใครรู้นะคะ ก็บอกมามาด้วยนะคะ ว่ามันอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะคือแบบเป็นร้านแบบนี้ทุกคนแล้วแบบ คือฉันอยากไปมากๆนะคะแต่ไม่รู้อยู่ที่ไหนก็อย่าลืม ดูนะทุกคนว่ามันอยู่ที่ไหนโอเคเลื่อนเลื่อนเลื่อน เลื่อนไปเยอะๆเลยนะทุกคนอุ้ย อุ้ยแอบถ่าย คือแบบ ทุกคนเขาแอบถ่ายกันนั้นพี่ดังแอบถ่ายพี่จุ้งด้วย แต่รูปนี้ขอเก็บก่อนนะคะคนก็ต้องค้างบันทึกเลยนะคะ อุ้ยรูปนี้ได้มากเลยนะอุ้ย อันนี้คือรองเท้าจูนดังอุ้ย อะโวคาโดเดย์ขอเก็บไว้ก่อนนะคะทุกคนอุ้ยน่ารักไม่ไหวแล้วนะสองคนนี้นะคะอันนี้ก็เป็นแบบ ดังนะคะพี่ดังก็ถ่ายรูปด้วยนะคะก็ต้องเก็บไว้นะทุกคนอ่ะเลื่อนเลื่อน อะไรคะไม่ใช่นะคะต้องทำการ เลื่อนนะคะ อันนี้ก็รองเท้านะไม่รู้ถุงเท้านะคะ อ่ะอันนี้ก็เป็นเออโอมและนนท์นะคะ เป็นแฟนมีตนะทุกคน อันนี้ก็ในมหาวิทยาลัยแน่ๆนะคะ อันนี้ก็ เราจะเอาเลื่อนนะคะ เราจะต้องนี่แหละ ทุกคนเราเจอแล้วค่ะ ทุกคนเราเจอแล้วนะคะ แบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟังค่ะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับของขวัญสุดพิเศษ ที่พวกเราทีม Star and Sky ตั้งใจมอบให้ทุกคน อยากให้ทุกคนสนุก และมี ความสุข ไปกับพวกเรานะครับ ถึงสุดท้าย ดาวเหนือและตัวละครทุกตัวต้องกลับไปในนิยายแล้ว แต่ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ คือแบบ ทำให้นึกถึงทีไรก็ยิ้มได้ตลอดนะครับ ขอบคุณค่ะพี่ดัง พี่ดังนึกถึงแฟนคลับแล้ว พี่ดังยิ้มได้หนูก็ดีใจค่ะเนี่ยค่ะ ก็เป็นรูปที่พี่ดังโพสต์นะทุกคน อุ้ยน่ารักมากนะคะ คือแบบ อันนี้ก็เป็นรูปในเอออันนี้ค่ะทุกคนเป็น special เนาะ จำตลอดไปนะคะนี่อุ้ยไม่ไหวแล้ว ขอขอเก็บไว้นะคะทุกคนแบบนี้นะ ความฝันของขึ้นคือการเห็นดาวทุกเช้าได้เห็นรอยยิ้มของดาวทุก ครั้ง รูปนี้ก็หายากนะคะ ก็ต้องเก็บไว้นะคะ ถ้าไม่เก็บเนี่ยมันหมดนะคะทุกคน โอ้ต้องเก็บนะคะ ถ้าไม่เก็บนี่มันจะหมดอายุได้นะคะทุกคนแบบมันต้องหมดนะคะ รูปนี้เราก็ต้องเก็บนะคะทุกคน feel แต่งงานเวอร์ พี่ดังบอกว่าเหมือนเหมือน feel แต่งงานนะคะทุกคน เอาหมดหมดหมดแล้วเหรอ ไม่เลยค่ะมันลบ ล่าสุดหาวิธีซื้อดอยแล้วจ้า ขิงกันไม่ไหว คือแบบคู่พี่ก็ขิงคู่น้องก็ขิงแบบโอ๊ย คือแบบ คือคู่พี่นะคะ จะซื้อดอยส่วนพี่คู่น้องจะซื้อเกาะ อืม อยากสมัครตรงนี้หรอ อุ้ย พักแบบนี้แหละหายเหนื่อย พักแบบนี้แหละหายเหนื่อยนะคะทุกคน ทุกคนคือกำไรทุกคน อันนี้คือกำไรในซีรีส์นะอยากได้อะทำไมไม่กล้าสะสมแต่แรก คุณก็หวานกันไม่ไหวแล้วก็ ฟ้าพี่ฟ้าจะมาทำไมอะพี่ฟ้าชอบมากัดจังหวะน่ะ พี่ฟ้าจะหวานเกินพี่ชายชื่อลูกสองคน แหม่แหม่สวยเนาะ อันนี้คือแบบใครรู้ว่าอยู่ที่ไหนก็บอกเราด้วยนะคะ คือเราอยากไปมากนะ เราอยากไปตามเราซีรีส์นะทุกคน กดใจให้แบบกดใจให้รัวๆเลยนะคะ ทุกคนก็กดไปนะคะ กดไปนะคะ กดไปให้เยอะๆเลยเนาะ เกิน อันนี้ก็แบบเป็นใจเย็นก่อนอะไรแบบนี้แล้วก็ ก็คนไม่น่าจะให้เป็นหลงใครละคะโอ้ยน่ารักไม่ไหวแล้วนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกดแล้วก็กด subscribe กับช่องนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.